ทุกกำลังใจนะคะ ลูกปนี้ไออูก็ยกมือมานะคะ หัวใจกอดๆจาก คุณยายอลิสนะคะ love love จาก น้องอ้ำนะคะ หัวใจกอดๆจากน้องกิต ไออูสวัสดีค่ะจากน้องอ้ำนะคะ คุณพรไพศาลก็ยกมือมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณพรไพศาลนะคะ ลูกมณีก็ยกมือมานะคะ หัวใจกอดๆจากคุณน้องกิตนะคะ ลูกมณีก็ยกมือมาคุณพรไพศาลก็ หัวใจกอดๆมาสวัสดีพ่อพรไพศาลจากลูกมณีไก่อูนะคะ ไออูคนหมานนะคะ คุณหมายก็ยกมือมานะคะ ขอบคุณคุณหมายนะคะ หัวใจกอดๆจากน้องกิตนะคะ โกศลสองสายห้าสวัสดีครับ จากคุณพรไพศาลนะคะ หัวใจกอดๆจากคุณยายอลิสนะคะ สวัสดี หัวใจกอดๆจากน้องน้อยพรไพศาลนะคะ หัวใจกอดๆจากคุณยายอลิส กุศลสองสายหาสวัสดีครับจากน้องน้อยพรไพศาลนะคะ หัวใจกอดๆจากน้องน้อยพรไพศาลสวัสดีทุกบ้าน ขออนุญาตมัดรวมนะคะ จาก เพื่อนกุศลนะคะ หัวใจกอดๆมาจากน้องน้อยพรไพศาลนะคะ ยายออนก็ขอขอบคุณคุณน้องพรไพศาลนะคะ น้องน้อยก็มามาทั้งสองสามบ้านนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ น้องกิตก็ยกมือมา น้องน้อยพรไพศาลก็หัวใจกอดๆมาอีก ไออูก็ยกมือมานะคะ น้องกิตก็ยกมือมานะคะอิโมจิสวยๆหัวใจกอดๆจากคุณ พรไพศาลนะคะ คุณพรไพศาลก็ยกมือมายายอิงออนพี่จ๊อบ มาไหมครับ ไม่มาค่ะ เลิฟที่สิบเก้านะคะ จากน้องเข็มทองนะคะ สวัสดีค่ะน้องเข็มทอง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจค่ะ คุณหมายก็ยกมือรัวๆมานะคะ สวัสดีจ้า น้องอิงออนจ๋าจุ๊บจุ๊บจาก รักเธอที่สุด เอฟ ซี คุณยายบูนของเรานะคะ สวัสดีค่ะพี่บูนคนสวย นอนฟังเด้อ สวัสดีค่ะยายอิงออนนะคะ จากน้องเข็มทองนะคะ น้องกีดก็ยกมือมานะคะ สวัสดีคุณ สมหมายนะคะ จากน้องเข็มทองนะคะ สวัสดีจ้าทุกบ้านจ้าจาก รักเธอที่สุด เอฟ ซี คุณยายบูนนะคะ สวัสดีคุณจิตนะคะ จากน้องเข็มทอง สวัสดีคุณยายบูนนะคะ จากน้องเข็มทองนะคะ คุณหมายใจจริงก็ยกมือมานะคะ คุณสมหมาย คุณสมหมายคุณหมายโอ้มาสองบ้านเลยขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณสมหมายนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ จากน้องเข็มทองนะคะ สวัสดีทุกบ้านจ้าจากคุณสมหมายใจจริงนะคะ สวัสดีทุกท่านจ้าจากคุณสมหมายใจจริง เลิฟที่ยี่สิบสอง สวัสดีครับจากน้องหนุ่มนะคะ สวัสดีค่ะน้องหนุ่ม สวัสดี เข็มทองจ้านะคะ จากคุณสมหมายนะคะ สวัสดีคุณสมหมายใจจริงนะคะ จากน้องเข็มทอง พี่เข็มทอง สวัสดีค่ะจากน้องต้นหลิวนะคะ สวัสดี คุณหนุ่ม จากคุณหมายนะคะ สวัสดีค่ะน้องหนุ่มนะคะ จากน้องเข็มทองนะคะ สวัสดีน้องต้นหลิวจ้าจากคุณหมายใจจริงนะคะ คุณหมายสวัสดีค่ะจากน้องต้นหลิวนะคะ พี่ พี่สมหมายใจจริง สวัสดีครับนะคะ จาก น้องหนุ่มนะคะ สวัสดีครับยายอิงออนยิ้มมาแล้ว จากน้องสามารถนะคะ หัวใจกอดกอดจากน้องน้อยพรไพศาลนะคะสว สวัสดีคุณต้นหลิวนะคะ จาก น้อง เข็มทอง พี่เข็มทอง สวัสดีครับจากน้องหนุ่มนะคะ พี่หมายค่ะนะคะ จากน้องต้นหลิวนะคะ สวัสดีค่ะน้องสามารถนะคะ จาก น้องเข็มทองนะคะ สวัสดีครับต้นหลิวนะคะ จากน้องสามารถ ต้นหลิวก็ยกมือมานะคะ น้อง ไอโอก็ ยกมือมา